ไอโยกลับมาอีกแล้ว วันนี้ก็จะ อืมทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ ตอนนี้เปิดคลิปแปลกนิดนึงโทษที สภาพห้องรกมากเลยตอนนี้ก็เลยไม่อยากเปิดคลิปแบบธรรมดา วันนี้ผมก็จะทำซองจดหมายจากอันนี้ ตอนนี้ก็จะมาทำกัน โดยที่เราจะเอาซองจดหมายมาเขียนเส้นเพื่อที่จะทำซองจดหมาย <coughs> งงไหมล่ะ งั้นไม่ทำซองจดหมายนะ อืม จะไปทำของเล่นแทน ได้เส้นมาเกือบครึ่งทางแล้ว ทำต่อไป กระดาษ เออ บ้านพังแล้ว กระดาษโคตรจะเบี้ยวเลย ทำไงดี ตอนนี้ก็ตัดได้แล้วนะ โอ๊ย โอ๊ย อะไรอีกเนี่ย ตอนนี้ก็ได้เส้นแบบตารางแล้วนะ รู้ไหมว่าไปทำอะไร ไม่รู้เหมือนกัน นี่มันหนึ่งนาทีแล้วเนี่ย ขอไปตอนระบายสีเสร็จเลยแล้วกัน ตอนนี้ก็ระบายสีเสร็จแล้ว แต่มันต้องทำสองอัน ลืมบอกไป อันนี้ไม่เชิงของเล่นเชิงของตกแต่งมากกว่า เอาสองนาทีแล้ว ตอนนี้เจอกับตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันตายอยู่บนกระดาษนะ เห็นไหมนะ เนี่ย เห็นไหม ตัวอะไรก็ไม่รู้ ไม่ใช่มดด้วย ที่เห็นยาวๆคือเงามันนะ ได้ยินไหม ช่างมัน